ครับพี่น้อง วันนี้ก็เฮาก็มาป้อหมองปลาแล้วครับ บ่อนกับบ่อนอยู่จำนวนบ่อนอยู่ครับผม การซุ่มแหของ ทีมเฮานี่มันทีมแข็งแกร่งเติบเลยครับ ซุ่มแหนี่โอ้ย ตีวงล้อมมาจากไกลๆนะครับตีเขาวงล้อมเขา หากันเป็นกลุ่มกลุ่มเป็น ครับ ปลานี่ ลบยากรอดยากวันต่อไป ปลาข้าวปลาหยังนี่นี่ครับ นี่เข้าไปแล้วนี่ เออผู้อยู่ท่ากันตกคือเข้าไปไกลหมูเสีย อ่านี่ครับ นี่ครับอ้าวหนึ่งสองโอ้นี่ครับ โอ้เป็นไงครับ เฮ็ดเป็นตาได้ตาดีครับเด้พี่น้อง อืม หาลังบาทนี่ลังว่าง ห้าวขึ้นมากะเลยไล่ไปใต้จอมหมดละเลยสั่นลงพุ่นละ เออ สั่นลงห้าวขึ้นมาเผาตีหมังต่างห้าลังบาทก็ถึกสองโตสามโตครับเพราะได้อยากได้กิน ได้ป่นได้แก้วได้ปิ้งไปทั้งนั้นแหละครับ อีสานบ้านของเฮาหากิน ปูปลาหน้าน้ำก็ นี่นะครับปอมปอมปอมเข้ามาแล้วก็มาเบิ่งกัน ลุ่นแหว่าซั่น นี่ครับ ว่าน่ะ
เอาในบ้านก่อนบัดนี้ไอ้แล้วบ้านกันไทยถ้าผู้นั่นก่อนนี่
ครับวานลงแล้วก็ห้าวขึ้นมาเนี่ยครับปลดอยู่กลางน้ำกลางในจังซี่ล่ะ บ่พื้นถือพื้นบ่
เอาเอาเอาทางผู้บ้านก่อนเด้อเอาทางบ้านก่อนเอา
ผู้หนึ่งก็ว่าบ่อนแล้วทางนี้ว่าซั่น
เฮ้บ
ตึ๊บ
ครับบัดนี้ห้าวนะครับ
อ่ามันนี่
น้อง เอฟ ซี ครับรุ่นน้ำกันเด้อครับเด้อ
อีสานสายล่าครับตัวดังตัวเจงนี่ห้าวแล้วครับนี่
ได้ละ
พี่น้องมาเบิ่งครับโอ
มึงมึงมึง้มึงหันขึ้นมันถือตัวทางบ้านครับหันขึ้นเลยครับเด้อ
ขึ้นมาแล้วครับ
พี่น้องเอฟซี
พี่น้องมาติดตามเบิ่งนะครับเด้อโอ้เป็นไงพี่น้องมักบ่ครับจังเสีย
มึงเอฟ ซี ครับพี่น้อง มากบ่ครับสดๆครับบ่ได้เฟกเด้อพี่น้องบ่ได้เฟกเป็น
หัวแข็งหลอน
มึงมึง เป็นอาหารจากพ่อจากแม่เพิ่นให้เนาะครับเนาะ
ๆเฮ้ ครับ พี่น้องเบิ่งครับ
เบิ่งครับ เอฟ ซี ครับเบิ่งครับพี่น้อง
เอ อเป็นยังไงครับพี่น้อง
เอองามบ่พี่น้องครับปลาหัวแข็งงามครับงาม
เฮ้ ย
งามแห้งงามแห้งครับ
อ่อนซ่อนครับ
สดๆเลยครับงามแห้งครับ
อ่อนซ่อนเลย
งามผมใส่จอมเลยครับแหนี่ครับ
คนครับอัดจอม
นี่แหละครับผู้เห็นแหกับผู้ไทยนี่แหละครับผู้นี่ครับ หัวหน้าเพิ่นนี่ครับ
เป็นไงครับ อีสานสายล่าเลยครับ
ครับมาแล้วครับเนี่ย
โอ้อีสานสายล่า ทีมขาลุ่มน้ำเสียวมาเนาะเพิ่นมือหนึ่งมือเดียวนี่ก็ว่าก็ว่ามาตามแจห้อยเพิ่นเหรอครับนี่เพิ่นเอาไปหลายแล้ว
เดี๋ยวขึ้นปลดกันนะครับ เอฟ ซี ครับ
เออครับ โอ้ถือคักอีหลีว่ะของเพิ่น ครับเฮาลงไป ในกลางครับสมเหียกันจดจ้าจ้าในกลางเพิ่นป่ามันแตกขึ้นฟังครับ
ขึ้นฟังเด้อ
แตกขึ้นฟังว่าพอไงเราเล่งแล้วนี่ครับมือลาสายโหดของเขาครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ยเป็นจังไงครับ โอ้ยโหดคักอีหลีครับนี่ ขาวอยู่ไทยมีแตะเบียแบบใหญ่ๆเด้ เต้นแล้วเต้นแล้วเรียบตีนเรียบตีนข้างนั้น นี่ครับ ผู้อาวุโสเฮา อีพ่ออีแม่เฮาก็มาเด้เนี่ย มาว่าไปเล่นน้ำน้ำลูกน้ำหลานกันนะเห็น หมู่ลูกหลานได้ปูได้ปลามากิน ปลาขาวอยู่ไทยขี่คมๆจะค่ำจำแจวจักหน่อยว่าซั่น เฮ้ยจังอันนี้แต่ว่าซั่น เออ เอา มื้อนี้ก็ว่า บ่อนแล้วว่าซั่นอยู่ทางนี้ว่าซั่นนะ จ้องเหียเข้าไปแล้วครับนี่ นี่ มื้อนี้ก็พ่อใหญ่นี่ก็ดาราประจำช่องของเฮานะครับล่องจากเสี้ยนต่อคือกันน่ะนี่ก็ได้นี่ เนี่ยผู้อาวุโสเฮา <laughs> มือขาขาปลาเข้านะครับนี่ เออ เราบ่ได้ไปขาเป็ดขาไก่คือหมดผมเนี่ยพ่อใหญ่นี่ เราขาถ้าปลาข้าวปลากายปลาหยังไปเรื่อยมันน่ะ เล่นตะของไงขาของไงพุ่นเด้ นี่ครับตอมปอมตอมปอมลงไปแล้วว่าปลาใหญ่บ่อนไป พ่อใหญ่หนึ่งก็อยู่ทางนั้นว่าว่านดักกันมัน
ได้แต้มแล้วบริภาพเนี่ย
เออ
ไม่ใช่จังหวะสองเนี่ยว่านมุ่นปะ ออกยูทูบ
เอาขึ้นมาติดตามเบิ่งคนหมานของเฮากัน
ติดตามเมื่อกับบาทครับ
นี่ครับจอดเลี้ยไว้ก่อน
นี่ครับบาทเดียวนะครับนี่บาทเดียวเป็นโลสองโลนะครับนี่
เออเบิ่ง โอ
พี่น้อง้ งามครับปลา
ย
ปลาดีงาม
ครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาเป็นล้วน
นะครับอีสานไซล่าครับนี่
ครับ
ขออีสานไซล่า
ดอกเดียวครับดอกเดียว
ดอกเดียวแม่นบ่ครับ
ดอกเดียวเต็มเหียอยู่
แม่นบ่ครับเนาะ
อื
งามได้ได้ปลาเสียวเฮากำลังขอนมาเด้อพี่น้องมากินเด้อปลา
ม
เอฟซีบ่ได้
นี่ไง
อยากมาหานะครับเด้อนาคาจอมโหด
เอ้ย มือกะมือจะมังมือโหดครับนักล่าลุ่มน้ำเสียวใหญ่ครับ
ครับ
มาอัปเดตให้พี่น้องเขาพี่น้องเขามา
สดๆเลยครับนี่ครับเห็นงามๆเลยครับปลา กำลังขอนครับพี่น้อง งามแห้ง
ครับนี่
งามแห้งพี่น้องหมดท่าแล้วนะครับนี่ได้เราได้เป็นโลแล้วครับพี่น้องงามแห้งงามแห้งปลา
เออ พี่น้องครับโอ้พี่น้องก็เขามาเบิ่งแล้วก็มากดไลค์กดติดตามนะครับเด้อ
เป็นกำลังใจนะครับ
เป็นกำลังใจกัน
ให้พวกผมได้หาอยากหากิน
ว่ามืออื่นมือเฮือมือนี้ก็ตะเว้นก็เพิ่นว่า ก็ใกล้เสียนี่ร้านนี่ย่านบ่ทันตลาดว่าท่านเพิ่นว่า
อ่อนแล้ว เออเขียนว่าท่านตลาดแรง
ผู้นั่งว่าโอ้ยเศร้าต่อมันสิบ่ทันตลาดปลาหัวแข็ง
งาม
เอองามๆจังซี่แหม
เออใส่ถุงเศร้าเศร้าเศร้า
มื้ออื่นว่าสิไปเอาทางใดก็สินัดกันไว้เนาะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องก็สามารถติดตามนะครับเด้อ มาเฮาสิไปลงทางใดมื้ออื่นนี่ครับ
ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ผู้ติดตามก็ได้
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นำเนี่ย เป็นกำลังใจครับ
ครับสวัสดีครับ